สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องทองตอนสิ่งมหัศจรรย์ วันนี้แหล่งที่มานี่ไกลเชียวนะคะ โดยเป็นช่างทองมาจากสวิตเซอร์แลนด์ นะคะ คือ ได้ รับข่าวแล้วก็ต้องการ จะเข้ามาขอขอความช่วยเหลือว่า สวิตเซอร์แลนด์หรือช่างทองที่ คุณต้นนะคะจากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย เขา มี วัสดุ มีตัว ทองฝุ่นนะคะ ซึ่งเขาได้ ได้รับมาจากลุง ซึ่งลุงเขาได้ทำงานบริษัทเกี่ยวกับทำมือถือ เพราะฉะนั้นก็มีตัว ทองที่ได้มีการสกัดกลั่นกรองมาจนถึงทองฝุ่น ค่อนข้างจะมาก เยอะเป็นหลายกิโลเลยค่ะ เลยใช้คำว่า มหัศจรรย์ เพราะว่า มาเจอกรณีที่ว่าติดปัญหาจนทำได้ถึง ทองฝุ่น เป็นทองฝุ่น เป็นทองโคลน อย่างอันนี้สีดำๆนี้ คุณลุงของของช่างทองสวิตเนี่ยเขาทำเก็บไว้แล้วเขาเสียชีวิตไป แล้วนี้ช่างทองสวิตก็ต้องมาแก้ปัญหาว่าทำยังไงให้ผลิตออกมาเป็นทองคำ นะคะ อันนี้เป็น ทองฝุ่นที่ละเอียดแล้ว แต่ในขวดอย่างตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นทอง ทองโคลนที่เขาเก็บไว้ พอเปิดฝาจุกนี่ออกมานี่ค่อนข้างจะมีกลิ่นแรงเหม็น เพราะเหม็นตัว เอส เอ็ม บี นะคะ เห็นไหมคะว่า โจทย์ในกรณีครั้งนี้ก็คือว่าเป็นทองฝุ่นแล้วมีตั้งจำนวนหลายกิโล ร่วมร่วม สี่กิโลถึงสิบกิโลไปเลยค่ะ คราวนี้เขาก็จะต้องมาศึกษาแล้วก็ ทำยังไงให้มัน ออกมาเป็นทองคำนะคะ ครั้งนี้โจทย์ก็คือว่าทองฝุ่นที่ทำไว้นานหลายปี นะคะ สีตุ่นตุ่นนักนิก เห็นดูไหมคะว่าสีเนี่ย อันนี้คุณ ทองสวิตช่างทองสวิตนี่เขามีไว้ เพราะว่าคุณลุงก็ทำทิ้งไว้ให้ปริมาณมาก แล้วก็ มันทิ้งไว้นานหลายปีสีมันก็ออกจะแบบ เหลืองค้ำๆเขียว ตุ่นๆ เหมือนกับว่ามัน จะต้องมีการจัดการคือจะต้องปรับแล้วก็ทำให้มันสี สีนี้ให้เป็น เหมือนกับทองบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นนะคะ คือจากสีค้ำๆอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะต้องทำออกมาให้เป็น เหมือนกับเพียวขึ้นบริสุทธิ์ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถึงก็จะเผาเป็นทองคำได้ นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ คือโจทย์ก็คือว่าทองฝุ่นที่ทำไว้นานหลายปี สีตุ่นเขียวนิดเนี่ยเนี่ยเราจะแก้ปัญหายังไง เราก็แก้ปัญหาก็แนะนำว่าให้ ผสมน้ำยา เอ อาร์ ใหม่ แล้วก็ทำตกทอง นะคะ ทางนู้นเขาก็มีกรดไนตริกนะคะ ไอ้ขวดสีเขียวนั่นกรดไนตริก สีแดงนั่นก็กรด ไฮโดรคลอริก อันนั้นเป็นภาษาทางสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งบ้านทางนู้นเขาจะมีเหมือนกับเป็นภาษา ดัช ภาษาเยอรมันอะไรเนี่ยแหละค่ะ ก็ ช่วยกันแล้วก็ปรึกษากัน แล้วก็ทางช่างทองสวิตเขาก็หาซื้อมา แล้วก็เราก็ มาปฏิมาปฏิบัติการ ทำกัน โดยนำ นะคะ ตัวทองฝุ่นอันเนี้ย เอามาใส่น้ำยา เอ อาร์ ใหม่ นะคะ ใส่น้ำยา เอ อาร์ ใหม่นะคะ แล้วก็ ผสมผสมน้ำยา เอ อาร์ และนำมากรองอีกทีหนึ่ง เพราะว่ายังไม่บริสุทธิ์พอนะคะ นี่ผสมลงในน้ำยา เอ อาร์ แล้วก็ เอามากรอง กรองกัน คราวนี้งานของเขาเขามี โชคดีที่ว่าคุณลุงทำทิ้งไว้ให้ปริมาณมาก เขาก็เลย ทำ ออกมาได้ปริมาณเยอะ นะคะ อันนี้ที่กรองนะคะ กรองน้ำยา เอ อาร์ ที่ได้สกัดตัว ฝุ่น ทองฝุ่นมันที่ติดคล้ำๆนี้ออกมาแล้วก็ต้องเอามากรอง กันก่อน พอกรอง กรองทองออกมาได้ ปริมาณ ได้ครบได้ตามที่ต้องการแล้ว นะคะ ก็มาทำ ตกทอง นะคะ อันนี้เราก็ใส่ เอส เอ็ม บี คราวนี้เวลาเราใส่ เอส เอ็ม บี ทองตก คราวนี้เราก็กลัวแก้วแตก เราก็เลยใส่น้ำแข็ง เพื่อปรับ อุณหภูมิ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นตัวนี้จะเป็นน้ำแข็ง คือว่าความร้อนในในในของ อ่าแก้วเนี่ยมันค่อนข้างสูง เรากลัวจะแตก เราก็ใส่น้ำแข็ง แล้วก็ไอ เอส เอ็ม บี นี่ก็ใส่อยู่กันหลาย คือเราจะต้องใส่จน น้ำ เอ อาร์ ที่เราเห็นข้างหน้านั้น ที่มีทองฝุ่นนี้อยู่ มันหยุดปฏิกิริยาค่ะ เราไม่ใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะ แต่อันนี้ทำลงใส่น้ำแข็งไปตรงนี้ เพื่อว่าให้มัน ไม่ไม่ร้อนเกินไป นะคะ คราวนี้พอ ทิ้งผ่านไปหากว่าจะรีบเราก็ตั้งบนไฟอ่อน นะคะ ถ้าเราไม่รีบเราก็ต้องทิ้งข้ามคืนไว้ ให้มันตกตะกอน ทองตก การการใส่ เอส เอ็ม บี นี่จำไว้เลยว่าใส่จน มัน ไม่มีปฏิกิริยาฟุบฟับฟุบฟับอะไรสะท้อนกลับมา เราถึงจะหยุดใส่นะคะ คราวนี้คือให้ดูอันนี้เป็นเหมือนกับให้ชัดๆ คือว่าถ้าเกิดว่าตอนที่เราทำตกทองที่ตกทองอยู่ตรงตรงข้างล่างนี้นะคะ สีมันก็จะดำดำ ตรงนี้นะคะ เขาก็เรียกว่าเป็น ทองทองโคลนที่ว่าหรือเราเรียกว่าผงเค้กก่อนสกัดทองคำให้บริสุทธิ์สีมันก็จะคล้ำๆ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเรานำไปล้างน้ำร้อน มันสีมันก็จะจางขึ้นมานะคะ สีก็จะจางขึ้นมา คือ คือจำไว้เลยว่าถ้าสีแบบนี้แสดงว่าในนี้มันมีแร่ธาตุเหล็กอยู่ เราก็ต้องใส่น้ำร้อนสักสองสามรอบ แล้วถึงจะสีจางอย่างนี้ลงมานะคะ นี่เป็นรูปตอนที่ว่าเราเอา เท ในส่วนที่เป็นทองที่เราได้ทำให้ตกทอง แล้วคราวนี้เราก็ เอากรองใส่ผ้ากรอง นะคะ นี่กรณีที่ว่ามีจำนวนมาก ถ้าทำขั้นนี้เรียกเลยว่า มันทองจะได้กันเยอะเลยค่ะ อย่างรูปรูปนี้ดูดูดูดีๆนะคะ เห็นไหมคะว่าอันนี้ ตัวทองโคลน ทองนะมัน ทองฝุ่น เอาทองโคลนมาล้างน้ำร้อนสองสามรอบ เทน้ำข้างบนนี้ออกจน ลักดูว่า น้ำ ขอบขอบเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นเหมือนกับว่าน้ำสะอาดอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยแต่ว่าเราเราใช้เนี่ยเราจะใช้ตัวนี้ซึ่งเป็นทอง ถ้าเรา เห็นแบบนี้นี่ปริมาณมากเลยค่ะ รวยเลยค่ะงานนี้ ล้างน้ำร้อนสองสามรอบให้เปลี่ยนสีเป็นเหลืองนวลข้น เพื่อไล่แร่ธาตุเหล็ก นะคะ งานนี้รวยแล้วค่ะ เรียกเลยว่าช่างทองสวิตนี่โชคดีมาก เพราะว่ามาต่องานแค่ทำ ทองฝุ่นหรือกับทองโคลนเนี่ยให้อ่าเป็นทองบริสุทธิ์แล้วก็นำไปเผา นะคะนำไปเผา ถ้าเป็นช่างสกัดทองเห็นอย่างนี้ก็โอ้ ดีใจจังเลยนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราดู คราวนี้เราก็เอาทองฝุ่นที่เหลืองๆเมื่อกี้ไปทำให้แห้ง เราอาจจะใช้วิธีอบหรือใช้ที่ เป่าก็ได้ หมายถึงว่าเอาตัว ไฟพ่นเป่าหรือทำอบให้แห้ง นะคะ แล้วก็มาตักใส่เตาหลอม เวลาหลอมตรงนี้จำไว้เลยนะคะว่าเราต้องหลอมด้วยอุณหภูมิ หนึ่งพัน หกสิบสี่ หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย องศา เพราะฉะนั้นเราต้องมีอุปกรณ์ เผาที่ ค่อนข้างจะมืออาชีพคือมีเตาหลอม เราก็เราก็ตักนะคะ ตัวทองฝุ่นเนี่ยมาใส่ มาใส่ ในเตาหลอมนี้ใส่ ใส่นะคะ แล้วก็หลอม หลอมจนเป็นลาวาเป็นสีส้ม เป็นสีส้ม นะคะ ก็ใช้เวลาประมาณร่วม ยี่สิบ ยี่สิบ กว่านาทีนะคะ กว่าจะที่ว่าหลอมกันอย่างนี้เสร็จนะคะ แล้วก็ระหว่างนั้นเราก็ต้องมีแท่งกาไฟ เบ้ากาไฟ ที่ว่าเราจะต้องเอาหัวไฟพ่น เพื่อว่าเวลาเราเอา ลาวาที่อยู่นี่เนี่ยนะคะ มาเท ทองที่เป็นลาวาเนี่ย มาเท เราจะต้องหลอมแท่งกาไฟเนี่ย ไฟพ่นก่อน ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะติด ระหว่างข้างๆเราก็ต้องต้องเตรียมถังน้ำไว้ เพราะว่า อ่า เราอันนี้เราพ่นน้ำรอเสร็จแล้ว เราก็ยก ยกตัว ลาวาน้ำ ตรงนี้ยกคีบ ออกมาเท มาเทนะคะ มาเท ตอนนี้เราจะต้องเป็นมืออาชีพในการเผาทองนะคะ อย่าลืมว่าต้องใส่ถุงมือใส่แว่นตาดำนะคะ เพราะว่างานข้างหน้านี้ไฟ พัน หนึ่งร้อยอาจจะถึงนะคะ มันทองมันถึงจะออกมาได้เป็นทอง พอเทไปเสร็จเราก็คว่ำหน้าเบ้าหลอม แล้วก็คีบ ตัวทองใส่แช่ลงน้ำ พอเราแช่ดึงเอาจากคีบทองคำจากเลยน้ำมา มันก็จะกลายเป็น ทองแท่งสวยงามอย่างนี้ค่ะ หากไม่สวยงามติดเทา อะไรเราก็ต้อง ไปหลอมใหม่ วนไปหลอมใหม่ เพราะฉะนั้นการ เผาทองนี้ก็ต้องซ้อมทำกันก่อนนะคะ แล้วก็ทำไม่ใช่ว่าทีเดียวแล้วจะเป็นอุปกรณ์จะต้องมีเตาหลอม นะคะ แล้วเสร็จแล้วก็มีหัวพ่นไฟ สองสามหัวเลยนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เราต้องยึดต้องวางเพื่อว่าไม่ให้ อ่าเหมือนกับว่าเอา จับยึดติดจะได้เผาทองออกมาได้ตาม ต้องการแล้วก็สำเร็จนะคะ เพราะว่าเห็นมีนักเรียนที่มาเรียนแล้ว ยังไม่ผ่านตรงนี้ เพราะว่าการเผาทองนี่ต้องมี ความชำนาญแล้วก็ทำบ่อยๆ แล้วก็เข้าใจสเต็ป หนึ่ง สอง สาม ให้ดีด้วยนะคะ เนี่ยการนี้ก็ได้เรียกว่าบางทีถ้าเกิดว่าเรากว่าต้องการทองที่สวยงามแล้วก็ ใสแบบนี้เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะอลามแบบนี้เราก็ต้องมีการที่ว่าวนลูปในการทำละลายน้ำยา เอ อาร์ แล้วก็ตกทอง นะตกทองเป็นทองฝุ่นเสร็จแล้วเราอาจจะต้องดูแล้วมันสีมันยังไม่พอใจเราเราอาจจะต้อง อ่าทำน้ำยา เอ อาร์ วนกลับไปใหม่แล้วก็ทำให้ตกทองแล้วถึงถ้าทำให้แห้งแล้วก็นำมาเผา แบบนี้อะค่ะแล้วถึงจะได้ทองสวยอย่างนี้เรียกว่าอย่างนี้นี่เวลาไปขายก็ ร้านทองให้เขาก็ไม่เถียงราคาว่ามันยังไงก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า อยู่แล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นการเผาทองเนี่ยจุดหลอมเหลวจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบสี่ เราก็ต้องมีอันนี้เป็นตัวเตา conductor แบบที่ว่า มีปลายลวดยื่นออกมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ มีแท่งกาไฟวางตรงนี้ตรงกลางนี้แล้วเสร็จแล้วไฟไฟเวลาเราเปิดมันก็จะร้อนแล้วก็ละลายเป็นลาวา อย่างเงี้ยค่ะตัวนี้มันจะทำเร็วมากกว่าเป็นเตาเป็นเตาหลอมนะคะเตาหลอมนี่ช้าๆหน่อย นะคะเห็นไหมคะว่าการทำเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการทำเผาแบบหน้าเรียบเราก็ต้องมีไฟ หัวพ่น เบ้ากาไฟข้างหน้านี้อีกทีก็ถึงจะได้เป็น หัวเรียบหน้าเรียบ ทองคำแท่งหน้าเรียบได้ นะคะ ก็ออกมานะคะ พอมาถึง ตรงจุดนี้เราคว่ำหน้าตัวเบ้านี้เสร็จเสร็จแล้วเราก็เอาครีมคีบ ลงน้ำพอลงน้ำเราก็คีบขึ้นมาก็จะออกมางดงามอลามแบบนี้ นะคะก็ต้องฝึกกันถ้าหากทำเองในครอบครัวนะคะ เนี่ยเราจะต้องซ้อมแบบทำให้ออกมาให้ได้แบบนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องไฟถึงอุปกรณ์มีครบนะคะแต่งานนี้ช่างทองสวิตเขามีตัวทองฝุ่นมากก็ต้องมีอุปกรณ์หากันมาทำให้ได้ครบสมบูรณ์นะคะ งานนี้ช่างทองสวิตรวยกับรวยรวยอะค่ะในเมื่อมีตัวต้นเป็นทองฝุ่นทองโคลนจำนวนมากเลย นะคะเพราะว่าทำช่วยกันทำดูตั้งแต่ ปรึกษากันมาก็เห็นเขาก็มีอย่างน้อยก็สี่กิโลขึ้นไปงานนี้เขาก็ โชคดีเลยใช้คำว่าตอนสิ่งมหัศจรรย์เพราะว่าไปเห็น เห็นได้ที่ที่สวิตเซอร์แลนด์เนื่องจากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาเป็นประเทศที่เป็นกลางแล้วก็มีประวัติศาสตร์ยาวนาน การเผาทองการทำทองที่เป็นทำเป็นพวกนาฬิกาหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆเขาถึงชำนาญแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายกว่าจึงมี เก็บแล้วก็มีจำนวนไว้ในครอบครัวนี้อยู่มากโชคดีมากเลยค่ะ รวยเลยค่ะงานนี้คงจะทำได้เป็นยี่สิบก้อนเลยมั้งคะเนี่ย นะคะ คราวนี้ก็อย่าลืมนะคะ อ่า ก็ ทองอยู่ในใจของทุกท่านแล้ว ถ้าดูคลิปหลายๆตอนแล้วก็ติดตามดูก็ทอง ก้อนใหญ่ๆโตๆเนี่ยจะต้องทำกันได้แน่นอน สกัดกันได้แน่นอน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดเพลงที่ร้องไว้ด้วยนะคะ ก็ฝากไว้ตรงนี้ด้วย แล้วก็ขอให้ทองคำ แท่งเยอะๆนะคะ อยู่ในใจแล้วก็อาจจะเป็นจริงขึ้นข้างได้ ขยันแล้วก็หมั่นหาวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆ แล้วก็พยายามทำบ่อยๆค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ